อี พี ที่หนึ่งครับสถิติสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจในทางธุรกิจ อี พี นี้ครับเป็น อี พี ที่ผมจะพาทุกท่านเนี่ยปูพื้นฐานสถิติและความน่าจะเป็นนะครับที่เราเคยเรียนกันสมัยเด็กๆใช่ไหมนะครับตอนนั้นเนี่ยอาจจะมองว่ายุ่งยากนะครับผมอยากให้มองว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับที่เราต้องนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อนั่นเองนะครับซึ่งใน อี พี เนี่ยนะครับจะเป็นอยู่ในซีรีส์ของการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับด้วยสถิติแบบใช้จริงได้ด้วยนะครับจะเป็นใน อี พี แรกเลยนะครับตรงนี้ผมชื่อมิกนะครับเป็นเจ้าของเพจ Data Cookie นะครับเพจที่จะเปลี่ยนเรื่อง Data ให้เป็นเรื่องหนมๆเหมือนกับ Cookie นั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามเนี่ยผมก็รบกวนติดตามกันด้วยนะครับรวมถึงอย่าลืมติดตามนะครับทางเพจของ FutureSkill เช่นเดียวกันนะครับถามว่าเรียนคอร์สนี้แล้วได้อะไรนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ยนะครับก็คือทุกท่านเนี่ยน่าจะมีพื้นฐานของสถิติและความน่าจะเป็นครับในการจะนำไปปรับใช้รวมถึงในการเรียนรู้ต่อไปนั่นเองต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยครับผมอาจจะไม่ได้สอนให้ครอบคลุมทั้งหมดของเนื้อหาทั้งหมดที่มันมีนะครับเพราะว่ามีหลากหลายเรื่องมากเลยหรือจะเป็นการนะครับนำไปเรียนรู้ต่อหรือว่านำไปปรับใช้นะครับในการใช้กับธุรกิจของทุกท่านนั่นเองคอร์สนี้เหมาะกับใครนะครับก็เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่สนใจจะเริ่มเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยนำไปปรับใช้ในธุรกิจลองวิเคราะห์ข้อมูลหา Insight ดูนะครับไม่ได้ตัดสินใจจากสิ่งที่เราคิดเองเออเองแล้วนะครับโดยโปรแกรมที่ใช้นะครับก็จะใช้โปรแกรมนะครับที่เราคุ้นเคยกันเลยก็คือตัว Excel เป็นหลักเลยซึ่งถ้าใครใช้พวก Google Sheet นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า Excel ก็จะดีกว่าเนาะส่วนพื้นฐานการใช้ Excel ได้เนี่ยผมก็คาดหวังว่าถ้าเราเขียนพวกฟังก์ชัน if else นะครับพวกใช้ VLOOKUP เป็นเนี่ยนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการเรียนคอร์สนี้ถามว่าคอร์สนี้นะครับจะมีเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ด chapter นะครับ chapter แรกนะครับเราจะพูดถึง descriptive statistics นะครับหรือเป็นการบอกลักษณะนะครับของตัวเลขนะครับของสถิติเนี่ยผ่านตัวเลขนั่นเองเรื่องที่สองครับเราจะพูดถึง data distribution หรือการกระจายตัวของข้อมูลนะครับแน่นอนครับข้อมูลเนี่ยมันก็เหมือนกับคนเรานะครับต่างข้อมูลก็มีต่างรูปแบบกันเราจะมาเรียนรู้นะครับว่าน้องเขาเนี่ยเป็นแบบไหนผ่านการกระจายตัวของข้อมูลนั่นเอง chapter ที่สามครับจะพูดถึงเรื่องของ data visualization จะเริ่มเป็น part ที่เราจะพูดอะไรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วการแปลงจากข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยที่มันดูยุ่งยากใช่ไหมครับมาสื่อสารเนี่ยผ่านรูปภาพกันเองและ chapter ที่สี่ครับจะเป็นการสอนการทำโมเดลพยากรณ์หรือทำโมเดลเพื่อศึกษาความสัมพันธ์นะครับ chapter ที่สี่เนี่ยจะเป็นการทำโมเดลที่เรียกว่า regression หรือเป็นการทำโมเดลที่สนใจตัวแปรต้นและตัวแปรตามหรือพวกตัวแปร x y เนาะที่เราเรียนกันตอนสมัยมัธยมหรือมหาลัยนั่นเอง chapter ที่ห้าครับก็จะพูดถึงโมเดลพยากรณ์เช่นเดียวกันแต่จะไปพูดในอีกโมเดลหนึ่งที่เรียกว่า time series นะครับโมเดลเนี่ยครับจะเป็นโมเดลที่ข้อมูลเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพวกวันและเวลายกตัวอย่างเช่นราคาหุ้นใช่ไหมราคาหุ้นบิตคอยน์เนี่ยใช้โมเดลเนี่ยครับทำ prediction ได้ และ chapter ที่ หก ครับ Full Workshop นะครับ หลังจากที่เราเรียนนะครับภาคทฤษฎีกันมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็จะมีโจทย์ให้ทุกท่านเนี่ยลองบูรณาการนะครับ สิ่งที่เราเรียนมา แล้วลองมาทำโจทย์ที่ผม mock up เนี่ยครับให้เหมือนกับข้อมูลจริงที่คุณได้เจอในงานของคุณนั่นเอง และ chapter สุดท้ายครับ conclusion และ what's next เนี่ยผมก็จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดให้ครับว่ามีแก่นอะไรบ้างนะครับที่ทุกท่านควรต้องได้และสรุปเนื้อหานะครับที่สำคัญกับทุกท่านนั่นเอง และใน chapter ต่อไปครับก็จะพูดถึง descriptive stat การบอกลักษณะของข้อมูลด้วยตัวเลขกันนั่นเอง